เฮ้ยกมเองริปปี้วันนี้เราอยู่ที่ฟิชออนดิสในซานดิเอโกแคลิฟอร์เนียว้าว โอ้ยตื่นเท่สุดๆเลยเพราะวันนี้เราจะมารู้จักบริษทัทจัดงานเลี้ยงกันครับชยโยพวกเขาทำอาหารอร่อยๆในงานที่จัดขึ้นพิเศษอย่างวันเกิดไงล่ะครับอู้หรืองานแต่งงานใช่แล้ววันนี้จะต้องสนุกแน่ๆเลยวู้ไปกันเลย สวัสดีฮฮโอ้โหดูห้องครัวเจ๋งๆนี่สิครับแต่เอ๊ะใครอยู่ตรงนี้นะสวัสดีครับผมบลิปปี้ครับไงบลิปปี้ไงครับคุณชื่ออะไรอ่ะผมชื่อไมเคิลร่ามแปลภาษามือแบบอเมริกันโอ้หสุดยอดเลยส่วนนี่แมทธิวอ๋อไงครับแมทธิว สวัสดีผมเชฟแมทธิวเบเกอร์เป็นเจ้าของบริษัทจัดเลี้ยงฟิชออนดิชแล้วรู้ไหมผมหูหนวกเลยต้องมีล่ามคอยแปลเราจะได้คุยกันรู้เรื่องโอ้ดีเลยครับนี่ผมนึกออกแล้วเชฟแมทธิวช่วยเราทำอาหารอร่อยๆได้แน่เลย <c oughs> ใช่แล้วเอาละ่ะผมว่าเราเริ่มกันเลยดีกว่าครับดีครับทางนี้เลย <c oughs> เอาตามมาสิโอ <c oughs> ว่าแต่เชฟแมทธิววันนี้เราจะทำอะไรครับ วันนี้เราใช้ผลไม้ทำพิซ za พอเสร็จแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้โอโ้ดูนี่สิเป็นพิซ za ครับแต่งหน้าด้วยผลไม้ต่างๆด้วยชักตื่นเต้นแล้วละสิพิซ za นี่ของโปรดของผมเลยโอโ้อุ้ยมันอร่อมากโอเคมาเริ่มกันเลยว่าแต่เชฟแมทธิวพิซ za ผลไม้จะต้องเริ่มจากอะไรครับ โอเคผมตื่นเต้นที่เชฟบลิปปี้มาช่วยเราวันนี้อย่างแรกที่ต้องทำคือต้องเปิดเจ้านี่แกะมันออกอแล้วเอาแป้งพิซซ่าออกมาเอาละครับก่อนอื่นผมจะแกะมันออกแกะให้เรียบร้อยนะจากนั้นโอ้โหแบบนี้ได้ยินไหมอู้ดูซิเหนียวน่าดูโอ้เอานี่ออกก่อนนะ โอ้โห oh, <laughs> ดูสิครับว้า wow. ว <laughs> เอาละต่อไป <laughs> ก็คลี่ออกมาวางให้มันแบนๆแบบนี้นะอุ๊บเอาละค่อยๆคลี่ออกเหนียวเหมือนกันนะเนี่ยอยากเห็นผลงานเร็วๆต้องอร่อยแน่ๆเลยครับ ขั้นตอนที่ 2, 2ต่อไปเราจะเอาไปอบ,บในเตาที่ความร้อน350องศาแปลว,ว่าได้เวลาเต้นกันแล้ว <c oughs> ทางที่ดีระหว่างรออบพิซซ่าเรามาเต้นกันให้สนุกกันดีกว่าครับ <c oughs> <c oughs> เอาล่ะเหนื่อยแต่เราก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยผมว่าเราไปทำส่วนประกอบอื่นกันดีกว่านะครับก็กลับมาดูแป้งพิซซ่ากันเนาะเอาล่ะทำต่อเลยเอาล่ะต่อไปทำอะไรดีครับโอเคต่อไปเราจะทำครีมชีสแช่แข็งโอ้ฟังดูน่ากินจังโอเคนั่นครีมชีส เยี่ยมเลยและผมว่าเราจะตวงครีมชีส8ออนซึ่งอยู่ในชามนั้นแล้วจะเติมน้ำตาลไอซิ่งลงไปโอเคช่วยส่งถ้วยตวงมาหน่อยสิได้ครึ่งถ้วยตวงบอกไว้ตรงนี้ครึ่งถ้วยโอเคเทให้เต็มว้าว <laughs> ดูน้ำตาลนี่สิครับเหมือนกับหิมะเลยโอ้โหสวยมาก แล้วก็ดูนิ่มๆดีนะผมว่ามันต้องทำให้อร่อยแน,น่ๆเลยเอาล่ะทีนี้เอาน้ำตาลมาเทใส่ลงไปอย่าเพิ่งเดี๋ยวเลอะกันพอดีต้องสวมผ้ากันเปื้อนก่อนโอ้ลืมได้ไงเนี่ยน่าอายจริงๆเลยอะใส่ละนะเลอะไอซิ่งไม่ดีนะใช่ต้องแน่ใจว่าสวมผ้ากันเปื้อนแล้วเสื้อจะได้ไม่เลอะน้ำตาลไอซิ่งหรือของอย่างอื่นโอเค ทีนี้ก็น่าจะให้ช่วยไหมพร้อมแล้วขอบ <Okay. S 1> คุณโอเคทีนี้ก็ใส่ได้เลยโอเคใส่แล้วนะว้าวมาลงไปแล้วฮ่าวูอ้โหเอาละต่อไปทำไงต่อครับเราจะเติมน้ำสับประรดซึ่งอยู่ตรงนั้น2ช้อนโต๊ะโอเคได้เลยน้ำสับประรด2ช้อนโต๊ะโอเค หนึ่งช้อนโต๊ะอู้และสองช้อนโต๊ะโอ้โหแค่นี้ก็น่ากินแล้วเอาละทีนี้ผสมให้เข้ากันโอ้ได้เลยผสมให้เข้ากันแบบนี้15นาทีต่อมาใช่แล้วไปดูเตาอบกันดีกว่าเชฟแมทธิว หาถุงมือสีส้มสวยๆสีโปรดของผมเลยล่ะครับเอาล่ะมาดูแป้งพิซซ่ากันโอเคเราได้แป้งพิซซ่าที่สุกแล้วโอ้โหมันเป็นแผ่นสวยสีน้ำตาลทองอยากกินสตอนนี้เลยล่ะครับแต่รอใส่เครื่องแต่งหน้าก่อนดีกว่าน่าจะอร่อยขึ้นเยอะเลยล่ะครับไปกันเลยเ เราจะทิ้งให้เย็นลงก่อนครับแล้วระหว่างรอทำอะไรดีล่ะเอาละต่อไปโอ้โโอเคต่อไปเรามาดูผลไมต้ต่างๆที่อยู่บนโต๊ะนี่เจง๋งนี่คือกล้วยโอเคครับปอกเปลือกออกจำไว้นะครับจะใช้มีด ต้องแน่ใจว่ามีคนเก่งๆอย่างเชฟแมทธิวหรือผู้ใหญ่คอยดูด้วยเพราะเกิดอันตรายขึ้นได้ครับโอเคต่อกันเลยครับโอ้โหหันสวยมากผมจะทำอย่างสุดความสามารถเลยคอยดูนะเอาละหันกล้วยเสร็จแล้วทำอะไรต่อละครับเนี่ยเอาละเรามีบลูเบอรี่บลูเบรอรี่เห็นภาษามือไหม เชฟแมทธิวกำลังสอนคำว่า blueberry เป็น A S L หรือภาษามือแบบอเมริกันครับส่วนนี่คือกีวีหเห็นนี่ไหมดูน่ากินจังไม่มีภาษามือใช้แทนกีวีต้องสะกดเอาโอเคไหนลองบ้างีไอ i w W I i w i โอ้โหเจ๋งไปเลยอะไหนเรามาสะกดกันอีกทีหนึ่งและกันนะชา้ชาชนะครับ <laughs> คราวนี้คุณมาสะกดไปพร้อมกันก็ได้เลยพร้อมไหมนี่ K I W I กีวีไม่มีภาษามือเลยต้องสะกดอ๋อ <laughs> oh. แล้วที่อยู่ตรงนี้ล่ะครับนั่นสตรอเบอรี่อ๋อ คุณเคยกินกีวีหรือเปล่าครับหวานมากเลยนะเชฟแมทธิวคุณชอบผลไม้อะไรครับผมชอบกินสตรอเบอรี่ทั้งปีแต่ช่วงหน้าร้อนผมชอบกินบลูเบอรีอ่ผมก็ชอบกินบลูเบอรี่หนะ้าร้อนเหมือนกันว้าวใบหน้าเปื่อนยิ้มนี่กำลังยิ้มฉ่งเลยฮดูสิโอ้ ลืมจมูกหรือเปล่าเอาไม่นะจมูกเราจะทำยังไงดีล่ะอืมเดี๋ยวนะได้กอกแล้วเรามีสตรอเบอรี่นี่เกือบลืมมันต้องเป็นจมูกที่สวยแน่นอนเลยฮ <c oughs> ่าฮผมว่ายิ้มแบบนี้มีความสุขแน่ๆเพราะเขาได้กลิ่นสตรอเบอรี่ตลอดเวลาเลย <c oughs> โอเคแบบนี้แหละละ เติมสตรอเบอรี่อีกหน่อยจะได้อร่อยๆองั้นวางสตรอเบอรี่เป็นหูวางหูเอาไว้ข้างๆนะออใช่เติมลิ้นหน่อยดีไหมโอ้ใช่แล้วลิ้นด้วยว้าวเป็นความคิดที่ดีมากครับเบร่เบรเอาละ่ะทีนี้เราก็แต่งหน้าพิซซ่าเสร็จหมดแล้วครับ ว้าวสนุกมากเลยครับได้เรียน ASL และ้วยังได้ทำขนมหน้าเปื่อนยิ้มดูน่ากินแบบนี้อีกด้วยเดี๋ยวก่อนบลิปปี้คุณลืมไปอย่างนึง่งเ <c oughs> ขาสำคัญในการทำพิซซ่าเลยด้วยนะ <c oughs> ต้องราดน้ำเชื่อมสับปะรดลงไปด้วยโอ้น้ำเชื่อมเอาจิงด้วยงั้นให้คุณทำดีกว่านะแมทธิวต้องราดน้ำเชื่อมลงไปข้างบนว้าว ดูสิโอ,โอ้น้ำเชื่อมช่วยเพิ่มรสชาติให้อร่อยยิ่งขึ้น <c ười> <c ười> และหวานมากๆว,าว้า <c> ว <ười> โอ้น่ากินมากเลยขอบคุณเชฟแมทธิว <c ười> สุดยอดมากเลยโอ้เราได้ทำตั้งหลายอย่าง ทำตามท,ทุกขั้นตอนเพื่อให้ได้พิซซ่าแสนอร่อยในงานเลี้ยงของเราดีใจที่ได้เรียนกับคุณทั้งสองนะครับและสนุกมากที่ได้เรียนกับพวกคุณด้วยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนึกออกแล้วมาสะกดชื่อผมพร้อมกันเลยดีกว่ามาสะกดชื่อผมพร้อมกันนะครับโอเคเริ่มกันเลยเเ B R I P P I เก่งมากงั้นไว้เจอกันนะบ๊ายบาย